บุหรี่ไม่ดีต่อสุขเพศแล้วบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีปัญหาจริงไหม
ไม่จริงค่ะ บุหรี่ไฟฟ้าถึงว่าแม้ว่าจะเพิ่งมีมาทีหลังเพราะว่าไอ้พวกเอฟเฟกต์จากไอ้ตัวเขาเรียกเขม่าอ่ะพวก tar พวกอะไรเงี้ยมันน้อยแต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นสารเคมีค่ะแล้วก็เพราะว่ามีความเสี่ยงเป็นโรคของพวกปอดอักเสบบางอย่างแล้วก็ผลเนี่ยเนื่องจากว่ามันยังมีพวกสารนิโคตินอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่ตัวสารนิโคตินมันมีผลกับเรื่องของ ระบบเส้นเลือดพวกระบบประสาทในเรื่องของตัวเป็นสารอนุมูลอิสระอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
ผลต่อเรื่องสุขเพศอ่ะมันไม่ได้ต่างจากบุหรี่ cigarette ปกติหรอก
ค่ะ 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 อ่ะก็ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่แบบไหนอ่า
สูบบุหรี่ มีผลอะไรก็ตามที่มีผลต่อหลอดเลือดนอกจากบุหรี่แล้วก็คือเรื่องของความดันสูงไอ้พวกชอบทานของเค็มๆไม่ออกกำลังกายไขมันในเลือดสูงเบาหวานน้ำตาลสูงพวกนี้นะคะจะส่งผลให้มีปัญหาต่อสุขเพศทั้งนั้นเลยเพราะว่าหลอดเลือดเวลามันเสียไปแล้วหลอดเลือดที่มันส่งผลก่อนที่จะเป็นเจอหลอดเลือดหัวใจก็คือตรงน้องชาย
อืม อืม
ก็ถ้าตื่นมาตอนเช้าแล้วน้องชายไม่ลุกขึ้นมาเคารพธงชาติมันเริ่มเหี่ยวเหี่ยวแล้วไม่ค่อยแข็งแล้วเนี่ย
<laughs> มันไม่ลุกมาตอนเช้าแล้วอ่า
ไม่ลุกแล้วเนี่ยแปลว่าเริ่มมีปัญหาแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษบุหรี่อย่างเดียวเราต้องดูแลสุขภาพดูปัจจัยอื่นด้วยเนาะ
ค่ะ